สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับเนาะมื้อนี้เราก็มาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่าซูเปอร์มาร์เก็ตกันนะครับเนาะซึ่งเกมนี้นะครับเนาะถูกออกแบบมาโดยเฉพาะเด็กเป็นอย่างมากครับทุกคน เพราะว่ามันสิเป็นเกมการจัดการนะครับเนาะแล้วก็การวางบล็อกต่างๆ โดยเฉพาะวางบล็อกสินค้านะครับเนาะลงเอ่อคลังสินค้าประมาณนี้ครับทุกคน และเกมนี้เราก็สวมบทเป็นตัวละครหมีนะครับเนาะซึ่งหมีนี่เป็นผู้จัดการของซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้ครับไม่ว่าจะเป็นการบริการลูกค้านะครับเนาะถ้าลูกค้าต้องการหยังเราก็ต้องบริการประทับใจแล้วก็ทุกที่ครับทุกคน โดยเฉพาะในซูเปอร์มาร์เก็ตครับทุกคน ลูกค้าอยากได้สินค้าหยังก็ตาม หรือว่าสินค้าหมดนี่เราก็สามารถเอามาจากคลังสินค้าก็ได้ครับทุกคน แล้วก็เรานี่ก็เป็นแม่บ้านเป็นในตัวพร้อมครับ เวลาซูเปอร์มาร์เก็ตเราเอ่อเจอสิ่งสกปรกหรือพื้นสกปรกเราก็สามารถทำความสะอาดได้ครับทุกคน เอาเป็นว่าเราลองมาเล่นเกมนี้กันดีกว่า ซึ่งเกมนี้เป็นเกมของคนไทยครับทุกคน เพราะว่ามันสิมีพากย์ไทยพร้อม เวลาการจ่ายเงินของซูเปอร์มาร์เก็ตนี่สิมีการจ่ายอยู่สามแบบครับทุกคนหนึ่งเลย จ่ายแบบเงินสดสองจ่ายด้วยบัตรเครดิต แล้วก็สามจ่ายด้วยสแกนไลน์นะครับเนาะ สแกนจั่งใดวะ สแกนจ่ายเออประมาณนี้ครับทุกคน เอาเป็นว่าเว้ามาแล้วก็อยากลองเล่นเกมนี้กันดีกว่าเราลองมาเล่นกันเลยดีกว่าครับทุกคนไปกันเลย โอเค
ตั้งแต่วันนี้คุณเป็นผู้จัดการร้านขายของแห่งนี้แล้ว เรามาทำงานร่วมกันเพื่อให้ร้านขายของแห่งนี้โด่งดังขึ้นกัน
โอ้โห สิเห็นได้ว่าพากย์ไทยเฮ็ดให้เราเข้าใจง่ายขึ้นกว่าเก่าครับทุกคน
เตรียมสินค้าให้พร้อมก่อนเปิดร้านทุกวัน
ขั้นแรกเราก็สิเตรียมสินค้า
ไงครับ มีสินค้าให้คุณ
วางกล่องบนชั้น
นี่ครับทุกคนประมาณนี้นะครับ เป็นเกมเสริมพัฒนาการเด็ก โอเค ก็วางไปเลยนะฮะ ถึงเราสิอายุห้าสิบอุ๊ย
เราสิอายุห้าสิบ ถุย
เฮ้ยบ่แม่นถึงเราสิอายุยี่สิบปีแล้วเราก็อยากลองมาเล่นเบิ่งนะครับเนาะว่าเกมนี้มันสิม่วนส่ำใด นี่ก็สิเป็นการพัฒนาการสมองเด็กประมาณนี้ครับทุกคนเราก็สิต้องเอาเอ่อสินค้าเราวางลงในคลังสินค้าให้ตรงตามบล็อกมันเนาะครับเนาะ วางไปเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นโซนอาหารสดครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนผลไม้ครับทุกคนก็สิมีทั้งกล้วย มีมังคุดก็มีครับทุกคน วางไปเลยนะฮะ มีฮอดสับปะรดครับ โอเค
โอ้ไม่นะ มีฝุ่นตามฉัน เรามาทำความสะอาดพวกมันกันเถอะ
หลังจากร้านซูเปอร์มาร์เก็ตเราบ่ได้เปิดเป็นสิบปีครับทุกคน ฝุ่นก็จับเป็นธรรมดาอยู่ชั้นวางของนะครับเนาะ เอาละ ปัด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 พรุ่งนี้ก็จะเปิดร้านแล้วนะฮะเฮ็ดร้านเราสะอาดสะเอี่ยมครับทุกคน
วางสินค้าบนชั้น
หลังจากนั้นเราก็วางสินค้าครับ แล้วก็วางเอ่อกระจกเนาะครับเนาะ และในสินค้าแต่ละอย่างเนาะครับเนาะก็สิมีพวก คิว อาร์ Code พร้อมครับ เป็นการสแกนประมาณนี้เนาะครับเนาะ แล้วที่ขาดบ่ได้เลยก็คือแอลกอฮอล์ล้างมือ เพราะว่าทุกมื้อนี้เป็นสถานการณ์โควิดครับทุกคน อัชวะปั๊บแมบวางแล้วนะฮะ เหลือแต่ผ้าขนหนูครับ เสร็จ
ยอดเยี่ยม
เรียบร้อย
พวกเราพร้อมแล้ว เรามาเปิดร้านกัน
จัดไป หลังจากปิดเวลาเป็นเวลาสิบปีเบิดแล้วนะตอนนี้ เอ้ยวันนี้ลุงอยากกินเอ่อขนมนะโอ้ยมาโซนผักก็แล้วกันบำรุงสายตาบำรุงกระดูกสุขภาพร่างกายแข็งแรงยิ่งแก่แล้วตอนนี้โอ้ยจ่ายเงินครับ
ลูกค้าช้อปปิ้งเสร็จแล้ว โปรดคิดเงิน
โอเคครับ
สแกนสินค้า
อุ๊ยเอาจริงๆนะครับทุกคนเหมือนเราเป็นพนักงานเซเว่นอะมีการแบบสแกนสินค้าพร้อมผมคิดว่าในการสแกนสินค้านี่
คุณต้องการชำระอย่างไรครับ
มันสิมีแบบตัวเลขขึ้นหม้องเคาน์เตอร์แท้แน่นอนครับ
ป้อนตัวเลขที่สอดคล้องตามจำนวนบนหน้าจอ
โอเคครับเราต้องกดจำนวนเงินตามหน้าจอที่เขากำหนดครับทุกคน ทั้งหมดยี่สิบบาทอ๋อสแกนจ่ายนะครับ
วางโทรศัพท์มือถือของคุณบนเครื่องอ่านไร้สัมผัส เพื่อชำระเงินให้เสร็จสมบูรณ์
โอเคโอ้โฮ คนแก่ยุคนี้มีโทรศัพท์แบบสัมผัสด้วยอ้าวมันต้องทันสมัยหน่อยนะหลานอื้อฮือเข้าใจแล้วลุงไป
ขอขอบพระคุณและขอให้มีความสุขครับ
ขอบคุณมากเลยนะ
ให้แน่ใจว่าได้จ่ายค่าสินค้าก่อนออกจากร้าน
พนักงานเราก็สิตรวจสอบนะครับเนาะว่าเราแน่ใจไปว่าจ่ายเงินไปประมาณนี้ครับเพื่อป้องกันการโจรกรรมแล้วก็เพื่อป้องกันการโกงประมาณนี้เนาะครับเนาะ โอเคเรียบร้อย ลูกค้าเรานี่ เวลาประทับประทับใจแม่นบ่เขาก็สิให้หัวใจเราหัวใจเราเต็มปึ๊บเราก็สิได้กล่องครับทุกคน
ลูกค้าคนนี้สั่งเครื่องดื่มเรามาหาเครื่องดื่มสักหน่อยกัน
กล่องของขวัญ เฮ้ยอยากได้เครื่องดื่มน่ะหิวน้ำวันนี้เดินมาเหนื่อยเลยอืมโอเคจัดไป
สวัสดีครับ ให้ผมเตรียมเครื่องดื่มให้คุณสักหน่อยนะครับ
โอเค
ก่อนอื่นหยิบแก้วเปล่ามา
อันนี้ก็สิคล้ายๆอยู่ในเซเว่นครับทุกคน เวลาไผอยากกินน้ำนี่กดได้ตามใจชอบเลย
กดปุ่มแล้วเครื่องดื่มอันโอชาก็พร้อมแล้ว
อันนี้มีทั้งน้ำเอ่อแอปเปิลน้ำอิหยังวะเลมอนแล้วก็น้ำสับปะรดครับทุกคนเราก็แค่กดหม้องนี้เนาะครับเนาะ ชเวบให้มันเต็มครับทุกคนโอ้โฮถือเสียว่าเกมนี้ออกแบบมาดีครับตัวละครน่ารักภาพสีสวยใช้ได้เลยครับทุกคนไผที่ว่างๆก็สามารถเล่นได้เพลินๆครับทุกคนแต่ว่าเป็นเกมสำหรับเด็กครับทุกคน
ว้าว เครื่องดื่มนี้ต้องสดชื่นแน่ๆ นี่เครื่องดื่มของคุณครับ เชิญได้เลยครับ
ขอบคุณมากเลยนะที่คอยให้บริการประทับใจเอาเงินไปเงินสดด้วยเย้ อื้อฮือหลังจากได้มาแล้วนะจะเห็นได้ว่าพื้นเรานี่รกบักคักครับทุกคนสกปรกพร้อม โอเคไปแล้วนะครับ
เป็นวันที่วุ่นวายและพื้นก็สกปรกเรามาถูพื้นกัน
เดี๋ยวๆ ส่ำนี้วุ่นวายแล้วสองคนสามคนส่ำนี้วุ่นวายแล้วสั่วคันมาหลายคนนี่สิบ่วุ่นวายคักกว่าเขาบ่หนู โอ๊ยส่ำนี้วุ่นวายปะนะ โอเคเราทำความสะอาดก่อนครับทุกคนร้านเรานี่ผู้คนเข้ามามันก็เริ่มเป็นธรรมดาครับเพราะว่า เกิบนี่เขาเหยียบมาจากข้างนอกเข้ามาข้างในมันก็สกปรกเป็นธรรมดาครับทุกคน โอเคจะเห็นได้ว่าลูกค้าแต่ละคนที่เข้ามาแล้วเขาสิให้หัวใจเราเนาะครับเนาะเวลาให้ปึ๊บนี่มันสิมีเอ่อกล่องของขวัญประหลาดๆอยู่ข้างเทิงครับทุกคนมันสิเป็นพวกสินค้าในร้านเนาะครับเนาะเราปลดล็อกปึ๊บเราก็กระโดดเลยว่าเราสิได้สินค้าอิหยังประมาณนี้ครับทุกคน ห่าร้านก็ได้ไมโครเวฟห่าร้านก็ได้สินค้าต่างๆนะครับเนาะ
โอ้ไม่นะ มีใบปลิวเยอะแยะเลยติดอยู่กับประตู
เฮ้ย
ขุดใบปลิวออกด้วยเสียมเล็ก
สิเห็นได้ว่า ข้างนอกนี่มีลมบักแรงครับทุกคนฉะนั้นเศษขยะต่างๆนานาพวกโปสเตอร์ต่างๆก็มักจะติดอ่าประตูหน้าร้านเราครับทุกคน ฉะนั้นเราต้องทำการแกะครับ แกะอึบ อึบ แล้วก็ อัจจะบืบแกะเออ
พ่นสเปรย์ประตูด้วยโฟม
และบ่เพียงแค่แกะครับทุกคน พ่นสเปรย์พร้อมครับ เพื่อความให้กระจกเฮาเงางับ เวลาลูกค้าเห็นนี่จะได้สนใจเข้ามาร้านเฮาหลายๆครับทุกคน โอเคพ่นไปเลยนะฮะ หลังจากพ่นเสร็จ
ขั้นสุดท้ายเช็ดประตูให้สะอาด
เงางับเหมือนเดิมนะจ๊ะโอเค เรียบร้อยเย้ หลังจากนั้นมีจะทำอะไร อือหือ
กำจัดขยะบนโต๊ะลงในถังขยะ
ลูกค้าคนไหนเนาะกินสกปรกจัง บอกนิสัยได้เลยนะเนี่ยเอาละเก็บเก็บเก็บหลังจากนั้น
แล้วจึงทำความสะอาดโต๊ะ
เอาผ้ามาทำความสะอาดโต๊ะนะฮะ ทำความสะอาดโต๊ะให้สะอาดครับทุกคน แม่นบ่สะอาดบ่มีลูกค้าคนใดเข้ามาแทนแน่นอน เอาละเย่เรียบร้อย เราจะได้อะไร สินค้าอะไรเอ่ย
ว้าว กล่องของขวัญ มาดูข้างในกันว่ามีอะไร
โอ้โหได้ไมโครเวฟ
ยินดีด้วยนะ คุณได้เตาไมโครเวฟใหม่แล้ว ลูกค้าสามารถอุ่นอาหารกล่องได้ที่ร้านขายของ
อ๋อ ลูกค้าสามารถอุ่นอาหารได้อืมเริ่มจะเหมือนเซเว่นอีเลฟเว่นมากขึ้นแล้วเนี่ย เอาละครับปิดร้านครับทุกคนค่ำแล้ว
เยี่ยมมาก พรุ่งนี้ทำต่อ
เอ้าบ่ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงบ่บ่มีกะบ่มีหยังเปลี่ยนเวรกันติไม่มีเลย โอ้โหเกมนี้ค่อนข้างสิเล่นได้เพื่อนๆไปเรื่อยๆครับทุกคน ม่วนอ่ะอยู่ระดับหนึ่งกับม่วนเลย
เริ่มวันใหม่ เรามาเตรียมตัวทำธุรกิจกัน
โอเคจัดไป ย่างเขาร้านระบาดที่นี่
โอ้ไม่นะ มีรอยเปื้อนบนชั้น เรามาเช็ดมันให้สะอาดกัน
โอเคมีรอยเปื้อนแล้วก็สินค้าเข้ากับมดบางอย่างครับทุกคน ถ้าต้องเติมครับ โดยเฉพาะโยเกิร์ตนะครับเนาะ
วางสินค้าบนชั้น
เรียบร้อยแล้วก็นม สองกล่องแล้วก็เนยครับทุกคนอันเดียวเออสองกล่องสามกล่อง
ยอดเยี่ยม พวกเราพร้อมแล้ว เรามาเปิดร้านกัน
เอาละพร้อมเปิดร้านแล้วครับ เชิญเลยนะครับใครอยากกินอะไรก็เชิญเข้ามาในซูเปอร์มาร์เก็ตอ้อยวันนี้นะนะอ๋ออยากกินส้มโอจังเลยอยู่โซนไหนคะ
สวัสดีครับ ผมยินดีช่วยเหลือ โปรดตามผมมา
ค่ะเอาละครับคุณผู้หญิงคนนี้ต้องการมักส้มโอครับทุกคนเขาต้องพาเขาเจ้าย่างไปหาโซนผลไม้ครับทุกคนเอาละโซนผลไม้ตรงตรงนี้นะจ๊ะขอบคุณมากเลยค่ะ
เรามาพาลูกค้า ของที่คุณกำลังหาอยู่ที่นี่ครับ เชิญถามผมได้เลยนะครับ หากต้องการสิ่งใด
ขอบคุณค่ะโอเค เอาใจไปแล้วนะฮะสินค้าต่อไปจะเป็นหยังมาลองเปิดเบิ่งกันเลยดีกว่าครับทุกคนรอให้มันเต็มก่อนเนาะเอาละคุณผู้หญิงคนนี้ทำการเลือกอยู่นะครับเนาะแล้วก็มาโซนผักเอาบ่มาอีกแล้วก็มาโซนพวกแอลกอฮอล์ซื้อเครื่องใช้ต่างๆนะครับเนาะแล้วก็มาโซนผลผักอีกโอ๊ยทุย เฮ้ยจะจะไปทางไหน อืมเช็คเงินค่ะ
ลูกค้าช้อปปิ้งเสร็จแล้ว โปรดคิดเงิน สแกนสินค้า
เอาละครับ เขาก็เช็คเงินแล้วเขามาสแกนสินค้ากันเลยดีกว่าว่าผู้หญิงคนนี้เขาเอาสินค้ามาจากอย่างแน่แล้วก็รวมทั้งหมดจักบาทครับทุกคนแล้วก็สแกนจ่ายจังใดเฮ็ดจังใด
คุณต้องการชำระอย่างไรครับ
อ๋อบัตรเครดิตครับทุกคน
ป้อนตัวเลขที่สอดคล้องตามจำนวนบนหน้าจอ
โอเคไป มาค่ะ
สอดบัตรในเครื่อง พี โอ เอส และเสร็จสิ้นการชำระเงินหลังจากรูดบัตร
รูดบัตรนี่ก็เป็นแบบสะดวกสบายนิดนึงนะครับเนาะสมัยนี้
ขอขอบพระคุณและขอให้มีความให้แน่ใจว่าได้จ่ายค่าสินค้าก่อนออกจากร้าน
โอเคเรียบร้อยทั้งหมดสี่สิบบาทซื้อหน่อยแทหนูคือบ่ซื้อร้อยดึง <laughs> บ่ยังดอก เอาเงินเขาล้านหลายๆเนี่ย ลงทุนต่างๆนานา เอาละครับผู้หญิงคนนี้ต้องการกินไมโครเวฟอยากอบอาหารครับทุกคน
ลูกค้าคนนี้ต้องการอาหาร สวัสดีครับ ให้ผมช่วยอุ่นอาหารกล่องให้คุณนะครับ
โอเค น่าอยากกินอาหารครับทุกคน
แกะเปิดฝา
เราก็ทำการเปิดฝากล่องอาหารเราเอาขยะทิ้งทิ้งลงในถังขยะครับ
กำจัดฝาลงในถังขยะ
จากนั้นเราเอาอาหารเราเข้าไปแช่ในตู้ไมโครเวฟแล้วก็เปิด
วางอาหารกล่องเข้าในไมโครเวฟและอุ่น
ป๊าบแป๊บรอให้อาหารสุกนะฮะ เอาจริงครับใครเป็นคนที่มักด้านการบริการนะครับเนาะเกมนี้ตอบโจทย์เลยครับทุกคน
อาหารกล่องแสนอร่อยนี้พร้อมแล้ว
สามารถไปโหลดเล่นกันได้เพลินๆเลยนะครับเนาะ
นี่ครับ อาหารกล่องของคุณ
ขอบคุณมากเลยค่ะจะชิมนะคะอาหารร้านนี้อร่อยหรือเปล่า
เชิญทานอาหารครับผม
อือหือขอบคุณค่ะไว้วันหน้ามาใหม่นะจ๊ะ เอาละครับได้ใจไปสองใจ สองครั้งนะฮะไปแล้วอาลาด ลูกค้าคนใหม่กับเขามาบัดนี้เอ้ยวันนี้หิวน้ำมากเลยเอาตะกร้าไปกินน้ำดีกว่าโซนผักก็ไม่มีอะไรเอ๊ะของหมดหรือเปล่า หืม
อ่าสินค้าที่ลูกค้าต้องการถูกขายไปหมดแล้ว เราไปที่คลังแล้วรับของมาเพิ่มกันเถอะ
ในกรณีที่สินค้าหมดเนาะครับเนาะเราก็สามารถไปเอาของอยู่คลังมาได้ก็ได้ครับทุกคนคันของอยู่คลังหมดรถก็สิมาส่งอีกทีนึงครับทุกคน
หาสินค้าที่สอดคล้องและนำออกจากกล่อง
โอเค เขาต้องการหัวหอมนะฮะ หนึ่ง เอาตามจำนวนครับทุกคน ต่ออีกหนึ่งโอเค หลังจากนั้นเอาส้มโอ
เยี่ยมมาก เราต้องการสินค้าอีกสองอย่าง
เขาต้องการสินค้าอีกสองอย่างครับทุกคนจะแหมมันกดสายอีเดียมันไปกดปึ๊บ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 เลยเด้ครับทุกคนโอเคเขาต้องใจเย็นๆครับ
ยอดเยี่ยม เราต้องการสินค้าเพิ่มอีกหนึ่งอย่าง
สับปะรดสับปะรด เอาจริงเกมนี้ก็คล้ายๆเกมพัฒนาการสมองเด็กเลยอะพัฒนาการเด็กโอเค มันก็ม่วนอยู่ระดับหนึ่งครับทุกคน
โอ้โห เราเจอสินค้าทั้งหมดแล้ว
หลังจากที่เราเอาสินค้ามาแล้วนะครับเนาะเราก็มาใส่เอ่อเข้าเคาน์เตอร์ของเราได้เลยครับทุกคนเอิ้นชื่อวางของทุยเคาน์เตอร์วะนะ
วางสินค้าบนชั้น
ปึ๊บ โอเคสับปะรด อ่ะปึ๊บ แล้วอะไรอีกอันนี้นะฮะอันหนึ่ง โอเคเรียบร้อยโซนผลไม้ของเรา
เยี่ยมมาก เหล่าลูกค้าสามารถซื้อสิ่งที่พวกเขาต้องการได้แล้ว
ขอบคุณมากเลยนะเอาใจไปเลย เอาละหลังจากนั้นก็ไปเช็คเงินครับทุกคน เอาพอได้เช็คดิอ๋อเก็บอยู่เก็บอยู่เอ้ยแอปเปิลก็อร่อยส่วนผักก็ไม่มีอะไรทางนี้มีอะไรเอออาหารสดอืมใส่กรอบไปหนึ่งแล้วก็ เอา กล้วยไปหนึ่ง หลังจากนั้นไปเช็คเงินดีกว่าไอ้เช็คเงินเลยครับ
ลูกค้าช้อปปิ้งเสร็จแล้ว โปรดคิดสแกนสินค้า
เอาละครับเข้ามาสแกนสินค้า มาแปบ ปาแปบอยากกินก็มากินได้เรื่อยๆนะฮะอาหารเราสดทุกอย่างนะจ๊ะ
คุณต้องการชำระอย่างไรครับ
เอออย่างผมนะสดอยู่แล้วครับฮะสดไม่ใช่สดอย่างนั้นครับจ่ายเงินสดอ๋อเรียกว่าสดนะฮะเอาละห้าสิบบาททอนไม่มีทอนนะจ๊ะเอาไปสลิปรายการสินค้า
ขอขอบพระคุณและขอให้มีความสุขครับ
ไปนะฮะโอ้โหเรียบร้อยครับทุกคนเอาใจไปหลายอย่างเลยครับตอนนี้ลูกค้าพึงพอใจในการบริการของเฮาหลังจากนั้นเขาต้องการน้ำครับทุกคนเขาก็กดน้ำตามปกติเฮาเลย
สวัสดีครับ ให้ผมเตรียมเครื่องดื่มให้คุณสักหน่อยนะครับ
อืมจัดไปครับ
ก่อนอื่นหยิบแก้วเปล่ามา
ชวาบหยิบแก้วเปล่าแล้วนะฮะเรามาใส่น้ำผลไม้ที่เขาต้องการเลย
กดปุ่มแล้วเครื่องดื่มอันโอชาก็พร้อมแล้ว
โอเคป๊าบป๊าบกดไปเลยโอ้โหน้ำค่อนข้างสวยงามครับทุกคนบ่เห็นมีลูกค้าท่านใดกินน้ำอย่างอื่นเลยอ่ะปิดฝาโอเคอุ้ยหลอดโคตรงาม
ว้าวเครื่องดื่มนี้ต้องสดชื่นแน่ๆ นี่เครื่องดื่มของคุณครับเชิญได้เลยครับ
ไป ขอบคุณมากเลยนะเอาเงินสดไปเย้ขอบคุณมากเลยเอาใจไปเลยครับโอ้โหสินค้าต่อไปเขาจะได้อย่างน้อมาลุ้นกันครับทุกคนโอเคและลูกค้าคนต่อไปอ้าวลูกค้าเก่าโอ้ยวันนี้หิวตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงมาได้ทุกวันมาได้ทุกเมื่อเพราะว่าร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้บ้านเราเอาผลไม้ไปกินตานี้ผักก็ไม่ต้องกินแม่งมาแล้วอืมจ่ายเงินเลยจ่ายเงินครับเอ๊ะ
ลูกค้าคนนี้อยากมาซื้อของในเคาน์เตอร์ เราไปหยิบกันเถอะ
อ๋อเขาต้องการของในเคาน์เตอร์เฮา
สวัสดีครับ คุณอยากซื้อสินค้าใดครับ
เออแล้วผมอยากได้เออยานะคะยาใช่ไหม
หาสิ่งที่ลูกค้าต้องการในเคาน์เตอร์
โอเคครับทุกคนช่วงนี้ปวดเข่ามากเลยต้องกินยาเป็นยาบูบูผมก็บอกเป็นสละโอ้เป็นยาครับทุกคนเป็นแผงสวิตช์ไฟฟ้าอ๋อนึกว่ายานะฮะเอาละเรียบร้อย
เยี่ยมมาก คุณเจอสินค้าทั้งหมดแล้ว สแกนสินค้า
มาเอ้าโอ้ยเอามาแต่หึงวะเอ้ยเอามาตอนกี้นะนี่อ๋อเอามาเมื่อกี้สินะเช็คเอ้ยเอ้ยกดไม่โดนอ้าวเครื่องเสียหรือเปล่าไม่ได้เสียนะเว้ยพ่ออ๋อเช็คแล้วอืมเช็คมันดีเนาะง่วงนอนเอาละครับเราต้องทำการเช็คก่อนครับทุกคนโอ้โหห้าสิบบาท
คุณต้องการชำระอย่างไรครับ
พ่อนะใช้เงินสดอยู่แล้วโทรศัพท์ใช้ไม่เป็นแล้วมันพังเมื่อกี้โอ้โหพังเมื่อกี้ไม่มีทอนนะลุงห้าสิบบาทเป๊ะๆเลยเอาสลิปรายการไป
ขอขอบพระคุณและขอให้มีความ
ขอบคุณมากนะร้านเอ้ยโอเคครับทุกคนโอ้โหลูกค้าเข้ามาร้านแต่ละที่นี่พื้นร้านเลอะบะคักครับแต่เฮานี่ต้องจัดการทุกมือ
เป็นวันที่วุ่นวายและพื้นก็สกปรก เรามาถูพื้นกัน
โอเคจัดไปถูพื้นให้สะอาดนะฮะคันเฮาเล่นไปเรื่อยๆนะครับเนาะกล่องกล่องที่เฮาต้องการนะครับเนาะหัวใจเวลาเต็มปุ๊บกล่องที่เฮาอยากได้นี่มันก็สิเป็นสินค้าต่างๆนะครับเนาะผมว่ามันน่าจะมีสินค้าอื่นๆอีกมากมายที่เฮาสิต้องแบบใส่ในร้านนะครับเนาะบ่เพียงแค่ไมโครเวฟพวกนี้ผมคิดว่าโอ้โหเชลฟ์วางของโซนผลไม้ก็เริ่มสิเบิดแล้วครับแล้วก็พักนิดนึง
โอ้ไม่นะ
อีกแล้ว
มีใบปลิวเยอะแยะเลยติดอยู่กับประตู
อีกแล้ว ใบปลิวอีกแล้วโอ้มันปลิวมาทุกมื้อเลย
พ่นใบปลิวออกด้วยเสียมเล็ก
แกะแกะ เออ แกะนะฮะ สิปลิวมาทุกมื้อสิบ่ได้เด้ เข้าใจบ่
พ่นสเปรย์ประตูด้วยโฟม
แสดงว่าข้างนอกนี่มีพายุฝนฟ้าคะนองทุกมื้อเลยผมว่า เอาละครับ เช็ดประตู เช็ดประตู
ขั้นสุดท้ายเช็ดประตูให้สะอาด
อืม มันสกปรกทุกวันแบบนี้ก็ไม่ได้นะจ๊ะ แต่ว่าเราก็ต้องทำความสะอาดทุกวันเพื่อความสวยของร้านเรา
กำจัดขยะบนโต๊ะลงในถังขยะ
อือหื อ ผมจำได้ กล่องนี้ลูกค้าคนไหนกิน อ้ายมีได้กินนะคะ โอ้โห ตอแหลมากเลย เก็บนะฮะทุกคน เอาละครับหลังจากนั้นเราทำการเช็ด
แล้วจึงทำความสะอาดโต๊ะ
เช็ดอีกเช่นเคยนะฮะ โดยผ้าขี้ริ้วของเราที่ไม่ได้ซักมานานเป็นสิบปี ไป เย่ เรียบร้อยสำหรับวันนี้นะฮะ เย่ และสิ่งที่เราได้มาคือ
ว้าว กล่องของขวัญ
คืออะไรเอ่ย
มาดูข้างในกันว่ามีอะไร
โอ้โห เครื่องกดน้ำอัตโนมัติ
เย้ยินดีด้วยนะ คุณได้ที่กดน้ำแล้ว ลูกค้าสามารถทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปได้ที่ร้านเลย
โอ้สุดยอด และลูกค้าเขานี่ก็สิมาใส่บริการเครื่องนี้ครับทุกคน แล้วเขาก็ต้องบริการเครื่องนี้พร้อม โอ้โห สุดยอดนะฮะ